ของป่าเยอะ ทั้งผัก ผลไม้ เห็ด มีเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่เพ็ญไปเก็บผลไม้ป่ามาค่ะ เป็นแอปเปิลป่า <laughs> อร่อยมาก อร่อยมากๆ คือมันมันเปรี้ยวกว่าผลไม้ซื้อค่ะ เปรี้ยวอมหวาน อืม แล้วมันกรอบนะคะของป่า แม่เพ็ญทำเป็นขวด แต่ว่าเทออกทีละหน่อยค่ะ ถ้ากินไม่หมดมันจะชื้น ทำเอาไว้เยอะแล้วก็ ใส่จานกินค่ะ อืม อร่อย อร่อย ของป่านี่อร่อยนะคะ อืม อันนี้ซื้อค่ะ ส้ม ส่วนลูกโตๆสองลูก ซื้อค่ะ ของป่าก็จะลูกเล็กๆนี่ค่ะของป่า ว่าเล็กก็ ก็ไม่เล็กค่ะ โตอยู่ค่ะ อืม อืม เปรี้ยว อืม อืม ทำไมจิ้มแล้วมันจะเปรี้ยวค่ะ <laughs> อืม แดดดีมากๆเลยวันนี้ ไม่มีอะไรมากมายค่ะ เพียงแต่ กินผลไม้ฆ่าเวลา รอคุณลุงกลับบ้านค่ะ กะว่าจะรอคุณลุงก่อน ไม่เป็นหิว ไปกินรองท้อง <laughs> อืม ไม่เป็นชอบของป่าค่ะ เพราะมันกรอบ กรอบมาก กรอบอร่อย อืม อืม ของป่าของป่า ที่เนี่ย หน้าร้อนนะคะเพื่อนๆ ที่นอร์เวย์ หน้าร้อนไม่อดตาย <laughs> เพราะคนไทย สรรหาค่ะ ของป่าเยอะ ทั้งผัก ผลไม้ เห็ด มีเยอะมากค่ะ อร่อยมากๆค่ะ วันนี้ก็มากินนิดหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ กินต่อค่ะ <coughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปค่ะ มากินทักทาย มันมีเรื่องเล่าอยู่แต่ว่ายังไม่เล่า ว่า ตั้งหน้าตั้งตากินค่ะเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณที่มาคอมเมนต์แล้วก็มาชมให้กำลังใจแม่เพ็ญค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะกินต่อ แต่ว่ากิน หลังกล้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจค่ะโชคดีปลอดภัยบุญรักษาคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ